เป็ดไก่อบโอ่งไว้ทานนะตัว 380 บาท 80 บาท
พี่เปิดโอ่งให้ดูหน่อยได้ไหมอะ
เป็ดอบโอ่งคือมะขามรสเด็ดกันเลยจ้า
เปิดโอ่งใช่ไหม เราใช้เตาถ่านนะ
ไก่อบโอ่งเป็ดอบโอ่งสมุนมาให้บริการกันแล้วนะ
อุ่นให้ลูกค้าได้กินร้อน
สวัสดีครับทุกๆคนกลับมาพบกันแล้วครับ วันนี้ไม่ได้ออกไปหาร้านแต่มีร้านมาหา
เป็ดไก่อบโอ่งไว้ทานนะคะโบกมือส่งเสียงเรียกดูกันก่อนได้เลยจ้า
ร้านมาไกลซะด้วยมาจากนครปฐมเลย
ไก่อบโอ่งครึ่งตัว 90 บาท 1 ตัว 180 บาท
อย่างที่ได้ยินครับร้านนี้เป็นไก่อบโอ่งเป็ดอบโอ่ง
เป็ดอบโอ่งครึ่งตัว 190 บาท 1 ตัว
ผมเห็นว่าน่าสนใจก็เลยถือโอกาสลองสักหน่อย
380 บาทน้ำจิ้มแจ่วมะขามรสเด็ดกันเลยจ้า
ที่เห็นนี่คือไก่นะครับ ร้านทำออกมาให้เป็นสีส้มๆแดงๆ
ไก่อบโอ่งเป็ดอบโอ่งสมุนไพรน้ำจิ้มแจ่วมะขามรสเด็ดมาให้บริการกันแล้วนะคะ
สวยๆมาเลย
สนใจรับเป็ดไก่อบโอ่งไว้ทานนะคะโบกมือส่งเสียงเรียกดูกันก่อนได้เลยจ้า
แล้วโอ่งที่เห็นอยู่ข้างล่างนี้ เป็นโอ่งที่ไว้อุ่นเป็ดอุ่นไก่
ไก่อบโอ่งครึ่งตัว 90 บาท
ให้มันร้อน
1ตัว
ไม่ใช่โอ่งตั้งโชว์นะครับ
180 บาท เป็ดอบโอ่งครึ่งตัว
เอามาใช้งานจริงๆ
190 บาท 1ตัว
ผมว่าเป็นความคิดที่ยอดเลย
380 บาทน้ำจิ้มแจ่วมะขามรสเด็ดกันเลยจ้า ไก่อบโอ่งเป็ดอบโอ่งสมุนไพรน้ำจิ้มแจ่วมะขามรสเด็ดมาให้บริการกันแล้วนะคะ
ส่วนร้านนี้จะเป็นแบบร้านที่วิ่งไปเรื่อยๆ
สนใจรับเป็ดไก่อบโอ่งไว้ทานนะคะโบกมือส่งเสียงเรียกดูกันก่อนได้เลยจ้า
ไปหลายๆที่หลายๆจุด
ไก่อบโอ่งครึ่งตัว 90 บาท
แต่ละวันไม่เหมือนกัน
1 ตัว 180 บาท
สามารถสอบถามได้จากเบอร์ที่เห็นนี่แหละครับ
เป็ดอบโอ่งครึ่งตัว 190 บาท 1 ตัว
เดี๋ยวผมลงไว้ตอนท้ายให้ด้วย
380 บาทน้ำจิ้มแจ่วมะขามรสเด็ดกันเลยจ้า ไก่อบโอ่งเป็ดอบโอ่งสมุนไพรน้ำจิ้มแจ่วมะขามรสเด็ดมาให้บริการกันแล้วนะคะ
ส่วนรสชาตินั้น อธิบายออกจะยากสักนิด
สนใจรับเป็ดไก่อบโอ่งไว้ทานนะคะโบกมือส่งเสียงเรียกดูกันก่อนได้เลยจ้า
มันไม่คุ้นแบบที่กินกันน่ะ ด้วยตัวเครื่องเขาหมักแบบไทย
ไก่อบโอ่งครึ่งตัว 90
ข้าวเหนียวได้ป่ะจ๊ะ
ๆกลิ่นเครื่องเทศ
บาท 1 ตัว
ข้าวเหนียวไหมจ๊ะ
ไทย
180 บาท
ข้าวเหนียวเท่าไหร่ครับ
เวลากิน
ห่อละ
เป็ดอบโอ่งครึ่งตัว
รสชาติก็เลยแตกต่างออกไป
190 บาท 1ตัว
ไม่เหมือนที่เคยกินมาแต่ก็โอเคอยู่นะ
380 บาท น้ำจิ้มแจ่วมะขามรสเด็ดกันเลยจ้า
ผมก็อธิบายไม่ค่อยถูก แต่ก็แนะนำว่าลองกินดูสักครั้งก็ดี
ไก่อบโอ่งเป็ดอบโอ่งสมุนไพรน้ำจิ้มแจ่วมะขามรสเด็ดมาให้บริการ
มันไม่เหมือนแบบที่เคยกินเลย
นี่คืออะไรครับ
กันแล้วนะคะ
ส่วนน้ำจิ้มแจ่วมะขามเขานั้นอร่อยจริง
สนใจรับเป็ดไก่อบโอ่งไว้ทานนะคะโบกมือ
พี่
เรียบร้อยค่ะ
ส่งเสียงเรียกดูกันก่อนได้เลยจ้า
ปกติวิ่งจากไหนถึงไหนอะ
มาจากนครปฐม
ไก่อบโอ่งครึ่งตัว 90
อ่า
แต่ละวันเราจะไปโซนแต่ละวันไม่ซ้ำกันนะคะ
บาท 1ตัว 180 บาท
อ๋อไม่เหมือนกัน
เป็ดอบโอ่งครึ่งตัว
ไม่เหมือนกันบางทีก็จะไปเสรีไทย
190 บาท 1 ตัว
อืม
380 บาทน้ำจิ้มแจ่วมะขามรสเด็ดกันเลยจ้า
รามคำแหง ลาดพร้าวแล้วแต่ลูกค้าอยู่ที่ไหนไปหมด
แต่วันก็ไม่ได้ว่าทุกวันนี้จะไปที่นี่จะไปที่นี่
ไก่อบโอ่ง
อ่า
ก็แล้วแต่เราใช่ไหม
เป็ดอบโอ่งสมุนไพรน้ำ
ใช่ค่ะใช่
ครับผม
จิ้มแจ่วมะขามรสเด็ดมาให้บริการกันแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็ 500 นะคะ
สนใจรับเป็ดไก่อบโอ่งไว้ทานนะคะ
ครับผม
ครึ่งตัว 90
และด้วยความอยาก
ขออนุญาตทอน
บาท 1 ตัว
รู้ของผม
ตังค่ะ
180 บาท
พี่เปิดโอ่งให้ดูหน่อยได้ไหมอะ
เป็ดอบโอ่งครึ่งตัว
เปิดโอ่งใช่ไหมเอออันนี้ออก
190 บาท 1 ตัว
ขอดูหน่อย
380 บาท น้ำจิ้มแจ่วมะขามรสเด็ดกันเลยจ้า
เราใช้เตาถ่านนะ
อ่าครับผม
แป๊บนึงนะคะ
ไก่อบโอ่งเป็ดอบโอ่งสมุนไพรน้ำจิ้มแจ่วมะขาม
อ๋ออบอยู่ใน
ใช่อันนี้
รสเด็ด
โอ่ง
คืออุ่นให้
มาให้
เลย
ลูกค้าได้กินร้อน
บริการกันแล้วนะคะ สนใจรับเป็ดไก่อบโอ่งไว้ทานนะคะโบกมือส่งเสียงเรียกดู
อืม ก็คือมีอุ่นตลอดเวลาใช่ไหมครับ
ๆใช่ใช่นี่อุ่นตลอดเวลาเวลาขายปุ๊บก็ให้ลูกค้าได้กินร้อนๆเลย
กันก่อนได้เลยจ้า ไก่อบโอ่งครึ่งตัว 90 บาท
ครับผม
1 ตัว 180
ครับขอบคุณครับ
นี่คือหน้าตาไก่ครึ่งตัว ไก่เขามันจะออกส้มๆแดงๆ และนี่คือเป็ดครึ่งตัวเหมือนกัน เป็ดตัวใหญ่นะ ส่วนนี่คือน้ำจิ้มแจ่วมะขามรสชาติอร่อยมาก ข้าวเหนียว 10 บาทก้อนเบ้อเริ่ม และสะอาดไม่มีกลิ่นกวนใจ ของดี สัมผัสไก่ออกจะแนวร่วนๆหน่อย และกลิ่นแบบไทยๆ ส่วนนี่คือเป็ด เป็ดเขาจะเป็นแบบเป็ดเนื้อ เนื้อหนาๆ ใต้หนังเป็ดมีน้ำมันเป็ดฉ่ำๆอยู่ เนื้อออกแนวร่วนและก็นุ่ม ทั้งเป็ดและไก่ไม่ได้มีรสชาติจากเครื่องหมักมาก แต่กลิ่นหอม จิ้มกินกระแจ่วอร่อย และเบอร์ติดต่อโทรเรียกได้ นี่คือราคา ร้านขายทุกวันโทรสอบถาม ได้จากเบอร์ที่ให้ไป กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วย สัปดาห์นี้ขอลากันเพียงเท่านี้ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า และตอนนี้ ขอขอบคุณที่รับชม